ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีงานให้ทำอยู่เสมอ ท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีความเข้มแข็งอดทน ระยะนี้อาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ ให้ท่านต้องแก้ไขมากขึ้น แต่ท่านจะสามารถรับมือได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงิน ท่านที่เป็นเจ้าหนี้จะมีโอกาสได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ในเดือนเมษายนนี้ ท่านอาจต้องขยันหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้น รายได้มีความไม่แน่นอน ขอให้ท่านบริหารจัดการการเงินไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ อีกทั้งในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีมีน จะมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับลูกหลานบริวารของท่านมากขึ้น หรือได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว หรือความบันเทิงต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ในเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีมีน ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างร่วมกัน คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านแบบอยู่เบื้องหลัง ส่วนคนโสด ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน มีโอกาสเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มาแล้ว และอาจเป็นการคบหากันแบบไม่ได้คาดคิด หรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆมีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริ ได้ยกมากุมลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ท่านจะมีความเข้มแข็งอดทนมากยิ่งขึ้น ในระยะนี้ท่านอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ท่านจะสามารถรับมือได้ค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ท่านที่เป็นเจ้าหนี้ ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ ในส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ในระยะนี้ท่านอาจต้องขยันหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้น รายได้มีความไม่แน่นอน ทั้งนี้ขอให้ท่านบริหารจัดการการเงินไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนภพกดุมภะและสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ส่งผลให้ท่านจะใช้จ่ายเงินไปกับลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น หรือท่านจะใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว หรือเพื่อความบันเทิงต่างๆมากขึ้น และในระยะนี้หากท่านจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้ท่านศึกษาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระพุธเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและปัตตนิ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายมากุมลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีน ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างร่วมกัน คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านแบบอยู่เบื้องหลังค่ะ ส่วนคนโสด ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน ทั้งนี้จะมีโอกาสเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มาแล้ว และอาจเป็นการคบหากันแบบไม่ได้คาดคิด หรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน และเป็นดาวประจำการงาน ดาวพฤหัสบดีได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะเข้าสังคมเก่ง ท่านจะมีมนุษยสัมพันธ์ดีขึ้น มีโอกาสได้พบปะพูดคุย ติดต่อกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของท่านมากขึ้น ท่านจะเอาใจใส่สิ่งรอบข้าง และมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น มีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น และในเรื่องของการงาน ท่านจะมีงานให้ทำอยู่เสมอ จะมีโอกาสลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ หรือท่านจะได้เดินทางได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น และทั้งนี้จะยิ่งส่งผลดีกับท่าน ที่ทำงานแบบเป็นตัวแทนขาย นายหน้า งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง คมนาคมขนส่ง งานที่ต้องใช้คำพูด การติดต่อเจรจา งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ การค้าขายออนไลน์ และส่งผลดีกับท่านที่กำลังมองหางานทำ ท่านจะมีโอกาสได้รับงานทำค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและมรณะ ได้ยกมากุมลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น ท่านจะมีโอกาสได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีเซนส์ มีสัมผัสที่หก หากจิตท่านนิ่ง ท่านจะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่เข้าสู่กระแสจิตได้ค่ะ บางท่านมีโอกาสได้รับของเก่าแก่ของโบราณ หรือได้ไปยังสถานที่เก่าแก่โบราณ วัดวาอารามต่างๆ บางท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกบางอย่างค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีน ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ท่านจะได้รับรายได้หรือโชคลาภจากต่างถิ่นแดนไกล หรือได้รับเงินจากทุกขลาภ อาทิเช่น เงินประกันภัย ประกันสุขภาพต่างๆ แต่ทั้งนี้จะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ได้ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆ เข้ามาทำงานเพื่อหาเงินหารายได้ และส่งผลดีกับท่านที่ทำงานในต่างถิ่น ทำงานในต่างประเทศ ธุรกิจที่ไปลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน ลงทุนในต่างประเทศ หรือมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศ ได้ยกมากุมลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะชอบอยู่แบบเงียบๆ อยู่แบบสมถะสันโดษ ในระหว่างนี้อาจมีภาระหน้าที่การงานให้ท่านต้องแก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้น และขอให้ท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ อีกทั้งในระหว่างนี้หากมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรเข้ามา ขอให้ท่านใช้สติและอดทน และท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ค่ะ และขอให้ท่านหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยนะคะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ